อ้าว ไปจิ้มเลยจ้ะพี่น้อง อ้าวพอแล้วจ้ะพี่น้อง สีเหลืองจ้ะบานนี้อุ้ยงามๆเลยจ้ะ โอ้
โอ้ขาเนาะ
จ้ะผมตะโลโคกจ้ะพี่น้อง ผึ่งดำจ้า พอแล้วจ้ะพี่น้องเฮ็ดผึ่งเขาจ้ะ แสบเด้อจ้ะพี่อีกอ้าย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะ มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดจ้ะพิกัดป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ หลังจากเมื่อวานเราไปได้เข้าป่าเนาะพอปะมีเนาะ
ครับผม
เมื่อวานนี้เราไปซับละไมจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปรุ่นไปชมสาวอยู่บ้าวในเพิ่งใจพี่น้องสิโศกสิหมานบ่จ้ะสิได้เก็บเห็ดหยังแหน่เห็ดอีหยังสิเกิดแหน่จ้ะไปกันเลยจ้า
ไปครับ
เห็ดตะไคร้จ้า โอ้ยเมื่อวานมาได้เข้าป่าจ้ะพี่น้อง อยู่ป่าฝนตกนะพอปะมีเนาะ
ครับผม
อยู่บ้านบ่ตกเด้อจ้ะ เอาขอซะเด้อ อีกดอกจ้า เห็ดตะไคร้จ้ะ กอแดงจ้า โอ้ยจุ่มนี่จ้า ฝนตกตอนหัวค่ำจ้ะพี่น้องอยู่ป่า ตอนสี่ห้าโมงแลงจ้ะอ้าว ไปจิ้มเลยจ้ะพี่น้อง ระโงกขาวจ้ะ โอ้ยจะแม่นอยู่หลีเนาะ
โอ้ขาเนาะ
จ้ะผมตะโลโคกจ้ะพี่น้อง ปาดขา ไม่ใหญ่แท้ ขาลายเลือดจ้า หลังเขียวจ้า อ้าวพอแล้วจ้าพี่น้อง สีเหลืองจ้าบานนี้อุ้ยงามๆเลยจ้ะ อ้าวสีสุกสีมันซ้ำได้จ้ะ ลุ้นไปนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ตามเฮ็ดละโงกเนาะพอปามีเนาะ
ครับผม
ดอกจ้า
แม่นบ่
อุ้ยก็แม่นแล้ว เบิ่งสัมผัสเบิ่ง ห่านเหลือง นั่น โอ้ยหาหมูหาหมู โอ้ <laughs> นี่ก็เฮ็ดคือกันเนาะ
อ่า นี่ก็ได้จีมย้อนอยู่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวปาดขาอยู่จ้ะ
ผีอีกเด้อ นี่ครับ
อืม เอ้า กำลังจ้ะพี่น้องกำลัง ดอกบัวใหญ่คือหลอบก่อนเนาะ
แม่นครับ
อู้หลอบก่อนนี่ฮะเอาดอกใหญ่เด้อจ้ะ อ่าเดี๋ยวจีมเลยจ้ะพี่น้อง คำละดอกเลยจ้ะ ไข่จ้ะพี่น้องมัน ยังอยู่ใต้ตองอยู่ตัวนี้ปีนปังงาง อีกดอกจ้ะพี่น้อง เอาเห็ดผึ่งดำจ้ะพี่น้องบ้านนี่ อ๋อเห็ดดอกเห็ดละโงกออกเบิดเห็ดผึ่ง ออกจังไดเนาะจังออกบ่มีหมู่เนาะ บ่ย่านพี่หลอกบ่
ออกห่างๆเนาะ
กำลังสิออกบ่จักเนาะ แต่ก็ยังเห็นห่างอยู่จ้ะ ผึ่งดำจ้า ผึ่งดำจ้า อุ้ย แซ่บเด้อจ้าพี่น้องเฮ็ดสนิทนี่ ได้บ่เนาะ โอ้ย
บ่ได้แล้ว
เนาะ ขาลายเลือดจ้า วันนี้เห็นสองดอกจ้าพี่น้อง พี่พี่พี่ ดอกงามๆจ้า อุ้ย งามแต่ดอกขาถือแท้ อีกดอกจ้า หน้าหวานจ้า โอ้ยในนี้มีแมงกินแน่เนาะ แมงกินไปดอกหนึ่งจ้ะ แดงหลังซ้ำจ้า อีกดอกหนึง วันนี้เราบ่ได้นำเห็ดกอเนาะพ่อปะมีเนาะ
ครับผม
ขาลายเลือด อุ้ย อุ้ย เอาดอกเนาะ หักเลย พอแล้วจ้ะพี่น้องเฮ็ดเพิงเขาจ้ะ แสบเด้อจ้ะพี่อีกอ้าย อุ้ยสองดอกงามๆเลย งามแฮงจ้ะ
โอ้เปื่อยสำครับ
เพิ่งตับเต่าหรือว่าคุณตันจ้ะพี่น้อง
ผึ่งคาไล่ครับพี่น้อง
แดงขาลายจ้า
บ่เคยออกใส่ร้ายพอเถื่อเนาะ
แม่นจ้ะ
หลังจากที่เฮานำเฮ็ดละโงกครับพี่น้อง บ่คือปานใดครับ อวยลงมา
มานำ
หาเห็ด กอเห็ดผึ่งคือเก่าเนาะ
จ้ะน้ำเพชรกอก็ มาสาจ้ะพี่น้อง
ครับผมก็มาฮอดบ้านเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
มื้อนี้นำเห็ดละโงกครับพี่น้อง
น้ำ น้ำเพชรพิษชีวิตเปลี่ยนนะจ้ะพี่น้อง
ครับผม
แต่ว่าก็ก็ได้แกงอยู่จ้ะพี่น้องได้หลายเติบเนาะ
อวยเขาเห็ดกอก็ จักบ่ทันจักว่าจังใดเนาะบ่เห็นครับพี่น้อง
เฮาก็ แม่จ้ะสงสัยสิไปสาจ้ะพี่น้อง
หรือว่าเห็ดเพิ่นก็อยากวายเนาะ
จ้ะ เฮามาโซนทาง ดอนตลาดเนาะพ่อปะมีเนาะ
ครับผม
ฟังทางแดงทางผิดจ้ะพี่น้องเฮาบ่ได้ไปทางทาตะนาทางป่ายางนาเนาะ
ครับผม
เฮาเราอยู่ป่ากอจ้ะพี่น้องพ่อปามีกับแม่ปามีนี่สิหาโซนป่ากอจ้ะโซนดอนตลาดจ้ะเอาเบิ่งผลงานเฮาเลยจ้ะพี่น้อง สิเก็บให้เบิ่งเนาะว่าได้เฮ็ดอีหยังแหน่จ้ะ
ครับผม
นี่จ้า
นี่ครับเห็ดของเฮานำเห็ดละโงกก็คือจังเห็นอยู่ครับเขาที่แรกเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ นำไปนำมา
เขาที่แรกก็ เห็นคืออยู่ครับพี่น้อง
นี่เป็นเห็ดผึ่งเขาจ้ะพี่น้องแซ่บเด้อจ้ะเห็ดสนิทนี่ นี่ก็เห็ดละโงก เห็ดแกงใหญ่อยู่เนาะพอปะมีเนาะ
ครับผม
แกงกินบ่เบิดจ้ะพี่น้อง เห็ดกอก็ได้อยู่เด้อจ้ะเห็ดกอ ตัวนี้ ผึ่งแดงขาลายเนาะ
เพิ่ง แม่นครับ
ผึ่งดำจ้ะ ผึ่งขาลายเลือดจ้า ละโงกขาว คุณตันนี่ก็ไปนำเนาะ
แม่นครับ
ไปดอกนึงคือเก่าจ้ะพี่น้องคุณตัน ก็แดงนะแดงซ้ำจ้ะ กอแดงเฮาจ้ะ ขาลายเลือด ผึ่งดำจ้านี่ก็ผึ่งดำจ้ะ ตัวนี้เฮ็ดผึ่งข้ามแม่ปลาหมี่เก็บเอาเลยจ้ะเพราะว่าไปไกลกันเนาะ
แม่นครับ
เลยไปได้เอิ้นพ่อปลาหมี่จ้ะพี่น้อง เอา หาเขียวจ้ะ
ว่าเห็ดละโงกสิพืชขึ้นเนาะ
จ้ะ
ตามเห็ดพิชนิดครับพี่น้อง
ชีวิตเปลี่ยนเลยเนาะพ่อปลาหมี่เนาะเฮ็ดตะไคร้จ้ะ ขาวดิน กอแดง ตัวนี้ก็ตะไคร้จ้ะพี่น้อง หลายๆอย่างแกงร่วมกันก็แซ่บอยู่ดอกเนาะพ่อปลาหมี่เนาะ
ครับผม
แกงสดกินเที่ยงนี่จ้ะพี่น้องตัวนี้ก็เผึ่งดำจ้ะ ขาลายเลือด นี่ก็ขาลายเลือดจ้า ตัวนี้เฮ็ดองค์นกน้อยจ้ะพี่น้อง ตัวนี้เฮ็ดตะไคร้จ้ะหอมหอมเด้อจ้ะพี่น้องนี่ปิ้งป่นนี่สุดยอดจ้ะ
ไอ้สองสามดอกบ่มื้อนี้
แม่นจ้ะ เฮ็ดละโงกก็ได้เป็นหมู่อยู่เนาะหมู่ละห้าหกดอกเนาะมีหมู่หนึ่งเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็บ่คันใหญ่แฮงจ้ะพี่น้องแต่ว่าไข่นี่ได้ไข่เดียวจ้ะหาหมู่ใสก็บ่เห็น นะได้ ได้แกงอยู่จ้ะพี่น้องแดงหนาจ้ะ
ว่าง่ายๆก็พอแต่ได้แกงเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดมื้อนี้ครับ
ตะไคร้เด้อจ้ะพี่น้องนี่ตะไคร้เขียวจ้ะนี่ ตัวนี้สิเป็นตะไคร้ขาวจ้ะ หน้าหวานแดงหลังซ้ำจ้ะผลงานเฮามื้อนี้จ้ะพี่น้อง ได้แกงคือเก่าเนาะ
ครับผม บ่ทันฮือฮาเนาะ
แม่นจ้ะ ผลงานเฮากะ พอแต่ได้แกงจ้ะพี่น้อง นำเฮ็ดละโงกเนาะที่แรกเนาะ
ครับผม
ก็คือจังคืออยู่จ้ะพี่น้องเข้าไปที่แรกคือจังได้เก็บคือจังเห็น เราไปเรามาเพิ่นว่าบ่คือเนาะพ่อบ่มีเนาะ
ครับผม ง้อเขาห่มเฮ็ดกอก็ ก็คือจังบ่เห็นห้อยแฮงปานใดเนาะ
บ่เห็น แม่นจ้ะ
จักว่าเพิ่นหยุดไปหรือว่าจั่งใดแต่
จักว่าออกจังไดเนาะเฮ็ดก็เดินเนาะ
ครับผม แต่ว่าเห็ดกอนี่ออกเรื่อยๆจนฮอดหนาวครับพี่น้องแล้วแต่เพิ่นสิเว้นจักมื้อเนาะ
แม่นจ้ะ จ้ะก็รอลุ้นกันจ้ะ
แล้วแต่เพิ่นสิออกห่มใดครับพี่น้อง
รอลุ้นกันเนาะพ่อบ่มีเนาะ
ครับผม
รอลุ้นนำเฮาสองคนจ้ะพี่น้องสิได้สิมานเฮ็ดหยังแน่จ้ะนี่ และการหน่อไม้เฮาจ้ะที่หน่อน้อยเฮาก็บ่ได้ส่งเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
แม่ปามีก็เอามานึ่งจ้ะพี่น้องนึ่งแล้วก็ แพ็คใส่ถุงไว้ถ้ากินจ้ะ ก็สิส่งให้แต่แต่หน่องามๆเนาะ
ครับผม
ก็ให้แม่ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนำแน่จ้ะพี่น้องเฮาก็ เฮ็ดไว้กินนำจ้ะหักหน่อไม้เจ้าของอยู่ดอกหักเฮ็ดไว้จ้ะพี่น้องเสียดายเพิ่นเนาะ
ครับผม
หน่อน้อยๆเพิ่นจ้ะ
อีกโซนหนึ่งก็บ่ทันได้สับเนาะ
แม่นจ้ะอีกโซนหนึ่งเฮาก็พอได้ซับจ้ะหน่อไม้มื้อนี้เฮาก็พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดจ้ะผลงานเฮ็ดเฮาก็ พอได้แกงคือเก่าเนาะพ่อบ่มีเนาะ
ครับผมก็ถือว่าบ่หมานแล้วครับมื้อนี้เนาะ
จ้า มื้อนี้ก็พอพี่น้องแบบสั้นๆอีกคือเก่าเนาะพ่อบ่มีเนาะ
ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันด้วยเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า